ถึงหนองแล้วครับ ไปดูเบ็ดกัน วันนี้จะได้กี่ตัว มีลุ้น ดึงแล้ว ดึงแล้ว หนึ่ง ตัวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
มานี่ มานี่
เดินต่อ เดินต่อ มีลุ้นอีกตัว ตัวนี้สวยหน่อย สวยๆ ใช้เหยื่อมันหมูนะครับ ผลงานเช้านี้ ประมาณ 2 โลกว่า